พันเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
อืม อ่าไม่ต้องดาวโจนส์เลย
ตอนไหนพี่ตอน
ไม่ต้องดาวโจนส์เลย
ดาวโจนส์เหรอ
ไม่ต้องดาวโจนส์เลย
ดาวโจนส์ไง
ตัวเบอร์ศูนย์หกอ่ะ ของเกียรตินาคินอ่ะ เอ้ยภัทรโทษทีค่ะ
อ๋อเหรอตัวไหนอะ ตัวไหนอะพี่
เอสซีบี ศูนย์หก ซี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ
อ๋อมาเปลี่ยนไม่ทันเลยหรือว่าไงพี่
ไม่รู้ฮะ
หรือว่าไง
สองพันแต่บิด
อ๋อละ
เออ คุณอ๋องบิด สี่ร้อย สี่ร้อย หุ้น ไอตัว ตัวอันแรกแล้วก็ เอ่อ offer ห้าพัน หุ้น แต่ไอตัว
อ๋อ
ตัวช่องที่สองนะ ตัว bid ช่องสองล้าน ล้านสามหมื่นหุ้นน่ะ แล้วก็ตัว offer offer ช่องที่สองห้าร้อยหุ้นน่ะ
อืม
งงงเห็นไหมปวดไหมล่ะ อืม เนี่ยนะที่ที่
เห็นละ พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ เออ พี่พี่ก๊อฟได้สองพันเปอร์เซ็นต์น่ะ อืม อ่ะ พี่ฟ้าไปไหนล่ะ ทันไหมคะ อ่ะ นักทุนที่ลืม ดี ดับเบิลยู นะฮะ วันนี้ก็ต้องบอกได้ว่าทุกค่ายทุกโต๊ะ มี เอ่อ เอ่อ เอส ซี บี ตัว เอส ซี บี ตัว Derivative Warrant เอส ซี บี ทุกค่ายทุกโต๊ะ แต่วันนี้ก็ป่วนพอสมควรนะนักทุน ก็ต้องบอกได้ว่าในเรื่องราวของความผันผวนทางด้านราคาหุ้นนะฮะ อ่ะ ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่ะ มี มีภาพให้ ให้นักทุนเห็นจริงๆ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่ะ คุณอ๋องคอมเมนต์ เอส ซี บี ได้ไหม
ได้ไม่ได้ครับพี่ โอ้ได้ได้ไงอ่ะโอ้โห
<laughs> ไม่รวมตัว ไม่รวมตัว พี่กำลังเตะเก้าอี้คุณอ๋องพอดีเลยแต่เผลอมาเก้าอี้ลอยเลย
เออเดี๋ยวอืม เอออือหือครับผมสั่นคลอนพี่แค่แบบ
<laughs> เก้าอี้ลอย
โอ้อือหือ
เก้าอี้ลอยแล้วอ๋องอย่าเผลออย่าเผลอตอบพี่นะอืม
เออ ครับครับอือหือ
อืมค่ะค่ะ โอเค ทีนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างคะคุณอ๋องในช่วงท้ายนี้เพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตลาดหยุดนะฮะ
ครับ
อืม
อืมก็ ดูนี่มันก็น่าจะยืนหนึ่งหกสองหกได้นะอืมครับ
ค่ะค่ะ
ที่แบบเป็นเป็นแก็ปที่แบบเปิดไว้อะในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับอืมมันก็ขึ้นมาปิดได้
อืม
เอ่อเท่ากับไอตัวสถานการณ์เนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะ เป็นภาพของการบวกต่อนะได้ใน
ค่ะ
สัปดาห์หน้าครับเพราะว่าถ้าดู
อืม
การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ยก็เป็นสีเขียว
อืม อืม
หมดเลยนะฮะน่าจะกังวลเอ่อคลายกังวลเรื่องไอตัวปัญหาของเอเวอร์แกน คลายกังวลลงนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์
ค่ะ
ล่าสุดก็บวกไปประมาณสองร้อยกว่าจุดนะฮะอืมก็
ค่ะ
ปัจจัยภายนอกที่กดดันก็เริ่มเริ่มลดลงนะฮะเอ่อเฟดก็
อืม
ไปรู้อีกทีหนึ่งในการประชุมครั้งหน้านะครับแต่ที่ครั้งนี้ยังยังไม่วางกรอบเวลาสำหรับการลด คิว อี ว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนไหนนะครับบวกกับภายในเราก็
ค่ะค่ะ
มีแรงซื้อในกลุ่มแบงค์นะครับเข้ามาเป็นปัจจัย ที่ช่วยหนุนตลาดแล้วก็ดึง sentiment ตัวใหญ่ๆหลายตัวก็ บวก ปรับตัวขึ้นนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่หนุนเซ็ตได้ตอนนี้ก็ หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับคือถ้าผ่านได้เนี่ยเราจะเห็นแบบภาพการการไปต่อเพื่อไปหาถัดไปประมาณสักใกล้ๆไฮเดิมก็คือหนึ่งหกห้าเจ็ด หนึ่งหกห้าแปด
ค่ะหนึ่งหกห้าเจ็ดหนึ่งหกห้าแปด
นะถ้าถามว่า ลุ้นผ่านไปได้ไหมก็ได้นะครับอืมถัดไปมีประมาณหนึ่งหกหกห้า หนึ่งหกเจ็ดห้าประมาณเนี้ยครับแต่
ค่ะ
ถ้าถึงรอบหน้าต้องระวังนะเออมันอาจจะเป็นแบบขึ้นเพื่อจบรอบนะฮะอันนี้ต้องต้องระวังแต่ตอนนี้ยังแบบ
อืม ค่ะ รอบอะไรคะ จบรอบอะไรคะ
เป็นเป็นขึ้นห้าครับอืมอันนี้ที่มันพักน่าจะเป็นขึ้นสี่ครับที่ลงมาในจริงๆมันลงมาสองสัปดาห์แล้วอะนะครับลงมาสองถึงสามสัปดาห์แล้วอะในขึ้นสี่อะที่แบบจากหนึ่งหกห้าแปดเนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปหลุดพันหกเล็กน้อยมีแรงซื้อกลับนะครับแล้วก็เริ่มแบบสัญญาณดีขึ้นจากวันนี้ที่แบบน่าจะปิดแก็ปนะเพราะนั้นก็โอกาสก็มีโอกาสจะยังขึ้นได้อยู่นะฮะแล้วก็ปัจจัยต่างๆมันก็เริ่มเริ่มคลายกังวลลงนะครับครับ
อ๋อเป็นห้า พันหกร้อย อืม ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ โอเค อ่ะ ก็เป็นห้าเนาะ ห้ารอบนี้เป็นห้าสั้นหรือห้ายืดไหม หรือห้าธรรมดาคะ
ไม่ไม่น่ายืดพี่อืมดูแล้วก็ผมว่าสมมติถ้าเต็มที่ประมาณพันเจ็ด
ค่ะ อ๋อ ถ้ายืดไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ
อืมครับ อืมครับถ้าเต็มที่ก็ประมาณพันเจ็ดสมมติถ้าทะลุแบบหนึ่งหกเจ็ดห้าแปดศูนย์ไปก็ประมาณแบบหนึ่งหกเก้าห้าพันเจ็ดประมาณเนี้ยครับกับผมแต่ว่า
อืม หก ห้า อืม
ถ้าถามว่ามันจะผ่านพันเจ็ดแล้วดูเราก็คงอาจจะยังยังยังยากอยู่ครับ
ค่ะ อืม ยังยากอยู่เนาะ
ครับ
ได้ได้ค่ะ โอเค ทีนี้ เอส ห้าสิบ ซีรีส์ ยู อ่า ถ้าเป็นลักษณะนั้นจะต้อง handle ยังไงต่อคะ
ก็รอรอย่อลองนะครับดูแล้วก็ยังยังไปได้ต่อนะฮะใครไม่ทันก็เดี๋ยวรอก่อนละกันนะครับอืมวัน
อืม
วันไหนอะวันจันทร์นะฮะก็ยังมีโอกาสย่อสลับลงมาบ้างอะนะครับก็จะมีแนวอันนี้ผมเอ่อไปตัว Z นะพี่ เอส ห้าศูนย์ แซดสองหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
เนี่ยก็จะมีแนวเอ่อเก้าเจ็ดหกอะนะครับเก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ผมว่ายังก็ยังมีโอกาสเปิดได้อยู่นะครับแล้ว
ยังมีโอกาส อืม
ตัวด้านล่างเนี่ยนะครับก็ต่ำกว่าประมาณเก้าหก เก้าหกแปดไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวให้ต่ำกว่าแล้วกันอืมจะเป็นจุดคัดเปิดเก้าเจ็ดหก
อืมค่ะค่ะ
เปิดเก้าเจ็ดหกนะครับต่ำเก้าหกแปดคัดลอดอืมส่วนด้านบนตัวเป้าอ่ะนะครับตัวเป้าเนี่ยมันจะมีอ่าที่จริงๆตอนนี้แถวเนี้ยก็เป็นแบบเป็นเป็นแนวต้านเหมือนกันนะแต่มีโอกาสจะผ่านได้ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าเก้าศูนย์ครับแล้วก็ไฮเดิม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งพันสอง จุด
เก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งพันสองจุดค่ะ
อืมครับ ใช่ครับเก้าเก้าศูนย์กับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง จุดครับผม
อันนี้ตัว Z ไปเลยใช่ไหมฮะตัว Z
ครับครับใช่ครับตัว
ตัว
Z ครับพี่
quarter หน้าเนาะอืมอืม
ครับผม
ส่วนหุ้นค่ะคุณอ๋องแนะนำนี้หุ้น เอ ดับเบิลยู ซี นี้ สี่บาทห้าสิบ นะฮะ
ครับ
ยังไงต่อคะ
ก็ สี่จุดแปด ที่เป็นเป้านะครับอืมกับ
เป้า
สี่จุดแปด ตัดไปประมาณห้าบาท ก็มีโอกาสจะยังขึ้นได้อยู่ใครมีแล้วก็เอ่อสามารถสามารถถือได้นะครับแล้วก็แนวเดิม สี่จุดสองแปด ใช้เป็นจุดคัดถ้าจะขึ้นต่อก็ไม่ควรต่ำกว่านะครับส่วนตัวใหญ่หน่อยก็เป็น
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับ
ค่ะอืม
น่าจะยืนเริ่มยืนได้แล้วประมาณหกสิบบาทต้นๆนะนะครับดูแล้วมีหกสิบห้า
เป็นยังไงฮะตอนนี้ เป้าหมายเนาะ
ไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทครับ
อืม อืมเป้าหมายถึงเจ็ดสิบค่ะก็สองตัวหลักก็ถือต่อเนาะถ้าเก็บของมากัน
ครับ อืมครับผมใช่ครับครับ
เอ๊ะตัว เอ ดับเบิลยู ซี นั้นอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ที่อย่างคะหนังอยู่แล้วหรือเปล่าอ๋อเขาอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่
ครับอยู่แล้วครับพี่
อ๋อแต่ free float ของเขาต้องนับใหม่ไหมเหมือน
ก
สัดส่ว็น
ต้องดูอีกทีหนึ่งครับอืมต้องดูอีกทีหนึ่งครับแต่ผม
ค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจว่า free float มันน่าจะเยอะนะพี่ตัวเนี้ยอืม
อืม
น่าจะเยอะอยู่นะ
ค่ะค่ะ
free float ครับผมฮะครับแต่ก็ลุ้นแบบเรื่องธีมเปิดเมืองมากกว่าที่เอ่อดูแล้วทั้งกลุ่มนี้ก็เหมือนยังยังมีแบบเม็ดเงินเข้ามาอยู่นะครับอาจจะพักบ้างแต่ว่าโมเมนตัมโดยรวมก็ยังมีโอกาสจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ครับ
อืม ค่ะอืม
ครับผม
โอเคอ่า เอ ดับเบิลยู ซี ก็ทะลุมีหุ้นตัวหนึ่งที่กำลังมาอย่างเช่น True เขาเล่นตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพอดีมัน follow ตั้งแต่เมื่อวานนะ
ครับ ก็ มีตรงตรงนี้ครับประมาณสี่บาทสี่บาท สี่จุดศูนย์สี่ตรงนี้ครับอืมที่เป็นอ่าแนวต้านอยู่ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะไปเส้นสองร้อยสัปดาห์มีสี่จุดสี่
ค่ะค่ะ อ๋อเป็นวีค
สี่จุดสี่หก สี่จุดสี่หก
ค่ะ
สี่จุดสี่แปดใช่ครับเป็น
อืม ค่ะ
สองร้อยสัปดาห์เลยก็เป็นเป้าแล้วกันถ้าหลุดเอ่อถ้าทะลุตรงนี้ไปได้สี่บาทถัดไปก็จะเป็นเป้าที่บอกครับ
ของของ Time Frame Week ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคอ่าได้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะได้ได้ทีนี้ในส่วนของทองคำอ่าทองคำใช่ไหมน้อง
ครับเอ่อทองคำก็ดูแล้ว upside ดูแล้วยังยังจำกัดอยู่นะครับพี่ก็
อืม
เอ่อจะเป็นเป็น short นะครับก็เหมือนกันเล่นตัวเล่นตัว จี โอ แซด สองหนึ่งนะครับก็
อืม
ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ สูงกว่า หนึ่งเจ็ดแปดสี่ cut loss
ค่ะหนึ่งเจ็ดแปดสี่ cut loss
อืมครับ
อืม
ที่ขึ้นมาตรงนี้ครับอืม
ค่ะค่ะ
สูงกว่า หนึ่งเจ็ดแปดสี่ cut loss แล้วก็แนวปิดก็คือ
อืม
ที่แถวๆประมาณ หนึ่งเจ็ดสามสาม ถึงประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่สาม
อืม ทำกำไรฝั่ง short นะฮะ
ครับผม
อืมโอเคค่ะ ประมาณนี้ อ่ะก็ ในส่วนของคุณอ๋องเองยัง work from home home อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผม
อืม
อืมแล้วของพี่ม่อนอยู่นี่
ก็ยัง work from home เช่นกันนะคุณอ๋อง เออ
อ๋อครับผมครับฮะ
เออไม่ได้ไม่ได้ก็สะดวกดีคงคงยาวเลยเนาะอืมได้ได้ค่ะ
ครับ ครับผมฮะ ครับ
ก็ประมาณนี้ส่วนหุ้นแบงก์ K-Bank พวก บี บี แอล เค ทีบี
ก็ได้พี่อืม
เอ่อเอ่อพี่ไม่ถาม เอส ซี บี คุณอ๋องตอบไม่ได้ถามตัวอื่นกันแล้วกันเนาะ
ครับ อืมก็ก็ย่อตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อครับแบงก์จริงมูลค่ามันก็
อืม
เอ่อน่าสนใจปรับตัวลงมาเยอะแล้วก็
อ่า
ฟื้นก็เดี๋ยวลงทุนก็มาแล้วก็มีประเด็นเรื่องแบบกฎเกณฑ์แบงก์ชาติที่ผ่อนคลายให้อะน่าจะเป็นลดภาระการ
อืม
ตั้งสำรองหรือว่าช่วยนิมให้แบบปรับตัวขึ้นได้ครับผมฮะ
อืม
ก็ย่อย่อตัวซื้อครับผมครับ
ค่ะ ย่อตัวซื้อนะฮะโอเคได้ได้ได้
ครับผม
ก็ มีตัวไหนอีกไหมฮะที่เมื่อเมื่อไหร่มันจะย่ออาทิตย์หน้าไหม
ผมว่า
อืม
ผมว่าเนี่ยเอ่อนี้กันยาใช่ไหมครับกันยา
ค่ะ
ตุลาประมาณเนี้ยอืมครับตุลา มีโอกาสย่อเพราะว่าตอนนี้ถ้าเหมือนถ้าเซ็ตมันขึ้นตลอดทางมันก็จะถึง target แล้วนะ ที่ประมาณหนึ่งหก
ค่ะ
ปลายๆอ่ะหลังจากนั้นมันจะเริ่มลงอืมแล้วจังหวะรอบหน้าจะเป็นลักษณะของการแบบ ซื้อทีหนึ่งอันนี้อาจจะเล่นแบบ คือเล่นระยะสั้นไปก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครอยากซื้อแบบจริงจังอ่ะต้องรอรอบหน้านะอืมครับ
อืมรอรอบ
อืมซื้อแบบ
เว็บอะไรคะคุณอ๋อง
ก็รอแบบ พักตัวก่อนนะครับอืมจากที่มันขึ้นมาครบห้าชุดละตั้งแต่
อืม พักตัว
พันห้าเนี่ยอืมตอนเนี้ยขึ้นมาแบบใกล้ปลายรอบแล้วครับแล้วจะมีแบบ พักลงมาแถวแบบ หนึ่งห้า สามศูนย์ทีนึงมีโอกาสครับผม ครับเซ็ตมันก็เหมือนสวิงขึ้นสวิงลงเหมือนกันนะความจริงคือแบบ
อืม
เอ่อพอแบบถึงระดับหนึ่งก็ต้องแบบระวังภาพการขายแต่พอลงลึกหน่อยก็เป็นโอกาสในการซื้ออย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะโอเคอ่ะ
ครับผม
มันสวิงกันอยู่เนาะที่คุณอ๋องพูดถึงเนาะฮะ เมื่อกี้มีนักทุนฝากถามคุณอ๋องว่าถ้าจบห้าแล้วจะเป็น เอ บี ซี หรือเป็นอะไรคะ
ครับเป็นเป็น เอ บี ซี ครับคือ
อื
ตอนนี้ดูแบบ มันเป็นแบบ ดูแบบ เบื้องต้นก่อนนะเออเป็น เอ บี ซี แล้วก็ลงมาแถวประมาณ พันห้าร้อย ทีหนึ่งครับหรือว่า
อืม
เอ่อมันจะเป็นพักเป็นขึ้นสี่ อีกทีหนึ่งไอ้ที่ขึ้นมาตอนนี้น่าจะเป็นสาม
อืม
อืมครับเป็นสามที่ไส้ในมีห้าคลื่นครับแล้วก็
ค่ะ
ย่อมาเป็นสี่ทีหนึ่งแล้ว อาจจะมีขาหนึ่งข้างหน้าอีกขึ้นมาประมาณขึ้นห้าครับอืม
อืมค่ะเป็นขึ้นห้า
ครับผม
เป็น ห้าใหญ่เหรอฮะ
อืมใช่ครับอันนี้มันสามใหญ่พักสี่แล้วก็อีกขาหนึ่งข้างหน้าครับแต่ต้องดู
อ่า อ๋อ
รอบหน้าครับว่าแบบ พันห้าอยู่หรือเปล่าอืมเพราะว่าจริงๆอันนี้มันมันแบบ รอบนี้มันเป็นรอบจบเลยก็ได้นะแต่ว่า อ่า
อืม
มันก็ยังยังยังไม่ชัดเหมือนกันแต่ รู้ว่ามันจะพักก่อนอะแต่จุดตัดสินว่ามันจะย่อเพื่อขึ้นต่อ อีกไม้อีกอีกอีกเวฟหนึ่งไม้อย่างเงี้ยดูพันห้ารอบหน้าครับผม ถ้ายืนได้ก็โอเคยังยังยังมีห้าใหญ่รออยู่ครับผม
อืม ค่ะอ๋อ
ครับผม
มีห้าใหญ่รออยู่นะฮะ
ครับผม
อืมอ่ะว่ากันนักลงทุน
ครับ
ก็ใครที่เกาะไม่ทันก็รอเนาะรอย่ออีกรอบหนึ่งที่คุณอ๋องพูดถึงจะได้ไปห้าใหญ่
ครับก็ แต่พูดถึงตัวนี้ก็ยังทันนะพี่เพราะว่ามันแบบ หนึ่งหกสามตึ๊ดๆตอนนี้ถัดไปประมาณสักหนึ่งหกเจ็ดก็สี่สิบกว่าจุด เหมือนไม่เยอะแต่ว่าถ้าเลือกหุ้นแบบเป็นแบบ
อืม
ตัวลงมาเยอะหน่อยอย่างเงี้ยก็มีระยะทางเหมือนกันอย่างแบบเอ่อ ซี เอส จี บี ซี เอส อย่างเงี้ยผมว่าก็มีโอกาสขึ้นได้อยู่ นะครับ
อ๋อโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
เอ่อ earning ใช่ครับ earning คิว สาม ก็ดีหรือว่าจะเป็นแบบ
อืม
พวกแบบเอ่อ เอส ซี จี Packaging อย่างเงี้ยเออลงมาจาก เกือบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเออก็
ค่ะ
ซื้อได้หรือ เอ โอ ที อย่างเงี้ยคือข้างบนก็ประมาณเจ็ดสิบ
อืม
ได้อยู่หรือว่า จะเป็นพวกแบบตัวไซส์กลางไซส์เล็กหน่อยอย่างเงี้ย ธนพิริยะอย่างเงี้ยผมว่าก็ยังได้อยู่ประมาณเจ็ดบาทมีโอกาสเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นครับผม
อืม
อันนั้นก็ยังเล่นได้แต่เป็นแบบต้องต้องเล่น
ธนพิริยะ
selective หน่อยละกันบางตัวมันอาจจะขึ้นมาเยอะละ เอ่อก็อาจจะแบบเริ่มตื้อๆอย่างเงี้ยครับแต่ก็ตลาดก็ยังยังยังเปิดโอกาสให้สำหรับการเก็งกำไรได้อยู่ครับผม
อืม ค่ะโอเคอ่ะ ก็ รอดูนะฮะธนพิริยะนี่เป็นหุ้นห้างต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับเป็นอยู่ทางภาคเหนือครับผม
อืม อืมค่ะค่ะทำไมถึงเลือกหุ้นห้างต่างจังหวัดล่ะฮะ
มันจริงมันเป็นโชห่วยที่แบบว่าอยู่ตามแบบ อ่าหัวเมืองรองมากกว่านะครับแล้วอยู่ในการโตมันจะมีเยอะครับเพราะว่า
ค่ะอืม
เอ่อพื้นที่ภาคเหนือมันก็ คือมันเป็นตั้งอยู่ตามพื้นที่ที่แบบพวกบิ๊กซีโลตัสมันเข้าไม่ถึงนะครับเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่มันอยู่ในอำเภอเมืองอยู่ละ แต่ไปรอบนอกเนี่ยมันจะไม่มีเนี่ยคือตัวเนี้ยก็จะเป็นเข้ามา fill gap เติมเต็ม
อืม
กำลังซื้อที่แบบอาจจะแบบคนอยู่ไกลๆไม่สามารถแบบขับรถมาในเมืองได้อย่างเงี้ยเอออันเนี้ยก็จะเป็นร้านที่แบบ
ค่ะ
เป็น คล้ายๆเป็นเซเว่นนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นแบบ
ค่ะ
แบรนด์ของเขาอย่างเงี้ยเออที่แบบดูการเติบโตยังเยอะแล้วก็
ได้
earning คิว
อืม
สาม เนี่ยก็น่าจะดีแล้วก็การเติบโตก็น่าจะตามการขยายสาขาครับอืมก็ยังดูแล้วเจ็ดบาทผมว่ามีโอกาสจะขึ้นไปถึงได้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอ๋องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่า ก็ลองตามดูนะ จังหวะของการย่อในหุ้นบางตัวยังเป็นโอกาส เพราะที่คุณอ๋องอธิบายไปนักลงทุนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนของ อ่า